อ่าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมนี่คือ Naraka patch note ครับประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ คาดว่าจะมาตอน หกโมงเช้านะครับบ้านเรา หกโมงเช้าถึง สิบโมงเช้านะครับ นี่คือเวลาของบ้านเรานะครับผมหลังจากนั้นก็เข้า stream อัปเดตเล่นได้ตามปกติครับ patch นี้ที่ผมอ่านคร่าวๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะอ่านสดนะครับดูคร่าวๆน่าจะเป็น patch เกี่ยวกับอาวุธค่อนข้างเยอะนะครับผมใครที่ มีปัญหากับอาวุธไหนแรงไปนะครับเตรียมดีใจได้เลยครับหรือก็เตรียมเศร้าไปพร้อมๆกันนะครับ <laughs> เพราะโดนทุกอาวุธเลย อย่างแรกนะครับผม map update นะครับผมก็จะมีดีไซน์ใหม่นะครับผมในพื้นที่ตรงนี้เลย Artisan Grove นะครับเฮ้ยขออภัยครับ Artisan Grove นะครับผมอ่านผิดขออภัยครับ เเพิ่มบ้าน สามหลังนะครับในพื้นที่ตรงนี้เพื่อจะให้ player นะครับเก็บ เงินจากการ ทำลายข้าวของพวกนี้ได้นะครับผมกล่องไม้หรือว่าถังน้ำนะครับก็จะมี drop เงินในตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็เดียง Desert Graveyard นะครับผม เพิ่มธรรมชาตินะครับผมและสิ่งก่อสร้าง เพื่อให้มีความใหญ่มากขึ้นนะครับผมแล้วก็จะมีตะเกียงค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วก็ในช่วงเวลากลางคืนเนี่ยจะมีหมอกหรือฝุ่นหนานะครับในบริเวณนี้นะครับผมต่อไปก็จะเป็น Limited Time Event นะครับผมมีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับเริ่มตั้งแต่วันอัพ patch เลยนะครับผมไปถึงวันที่สามเอ้ยดิวันที่เก้านะครับเดือนสามครับผมยาวไปเลย Force Beauty นะครับผม ก็เหมือนจะมี Daily Quest นะครับอ่านคร่าวๆให้นะก็เช็คอินนะครับผมรายวัน เดี๋ยวกิจกรรมก็เข้าไปดูในเกมกันได้นะครับผมไปที่การปรับปรุงฮีโร่นะครับผมในส่วนของ Hero Adjustment นะครับผมตัว Wuchen นะครับ Spirit Blade ก็เป็นสกิล F ของเขานะครับ มันจะ ถูกยิงอัตโนมัตินะครับ ถ้าวูเฉินโดนโจมตีอยู่นะครับผม อันนี้ถ้าแปลผิดขออภัยนะครับผม น่าจะเป็น F ที่หนึ่งนะครับที่เราต้องกดใช้แต่ว่ามันจะใช้เองถ้าวูเฉินโดนโจมตีนะครับผม แล้วก็สกิล F ที่สามนะครับผมที่ปาลงพื้นแล้วเพื่อนได้เกาะนะครับผมระยะฮิวจะกว้างขึ้นนะครับจาก สี่ เมตรไป แปด เมตรนะครับผมโอ้โห buff กันหนักๆเลยวูเฉินไม่มีใครเล่นเลยนะครับผม ปรับปรุงระยะของการ teleport นะครับจาก skill Tachi Lift น่าจะเป็น ulti ของเขานะครับผมน่าจะ ulti ที่หนึ่งนะ ก็จาก สิบ เมตรไปที่ สี่สิบ เมตรนะครับ แล้วก็ระยะระยะเวลาในการไล่มนเนี่ยจากที่นานถึง สอง วิเนี่ยตอนนี้เหลือแค่ หนึ่งจุดห้า วินะครับแล้วก็มาที่ ulti ที่สองนะครับผมการสลับที่นะครับ ก็จะมีแอนิเมชันในการไล่ลดลงครับจากที่ หนึ่ง วิเป็น ศูนย์จุดหก วินะครับโอ้ผมเขาว่าเขา buff หนักมากเลยแล้วเนี่ย แล้วก็ทาชิอันที่สามนะครับผม กันที่เป็นประตูมิติ portal นะครับ เพิ่ม Special Effect ไประหว่างที่ ข้ามไปฝั่งหนึ่งนะครับข้ามประตูไปฝั่งหนึ่ง อืมอันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาเพิ่มเอฟเฟกอะไรนะครับผม ต้องเข้าไปดูกันเองครับปกติเนี่ยถ้าเข้าประตูเขาก็จะได้ buff damage อยู่แล้วนะครับ แต่อันนี้ไม่รู้ว่าเขาเพิ่มอะไรเข้าไปเพิ่มอีกนะครับ มาในส่วนของ Soul Jade Adjustment นะครับ มีการ buff item and buff นะครับผม Juggernaut เนี่ย อันนี้ถ้าแปลผิดขออภัยนะครับ ก็คือ Soul Jade ที่ juggle เนี่ยปกติมันสามารถโอนย้ายได้ใช่ไหมถ้าศัตรูฆ่าเรา แต่ตอนนี้มันจะกลับไปเหลือศูนย์เท่าเดิมนะครับผมแต่ถ้ามีคนหยิบไปนะครับ มันจะถูก reset อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผม มาในส่วนของ Great Sword นะครับผม Arrow Lens โดน nerf damage หนักมากครับ ก็นี่ครับผมจาก damage ที่อ่า first stage นะครับผมก็ชาร์จครั้งแรกปิ๊งเดียวนะครับผมคลิกขวาจาก เจ็ดร้อยห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์เหลือ หกร้อยเก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ first stage charging vertical strike นะครับ horizon อ่ะ horizon strike form อ๋อก็จากที่ชาร์จทุกอย่างเลย อย่างเช่นคลิกซ้ายและคลิกขวาทุบลงทีนะครับผม Arrow Lens เนี่ยที่กระจายก็โดนลดลงหมดเลยในทุก phase นะครับ แปดหกหนึ่ง ไปที่ เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับ แล้วก็ first stage vertical strike sliding horizon อ๋อ อันนี้ก็คือกับฟันสลับนะครับผม แล้วก็จบด้วยการทุบลงอะไรอย่างนี้ ก็สักเจ็ดหก เจ็ดเจ็ดหกเหลือ หกแปดศูนย์ นะครับ แล้วก็ first stage strike โอ้โห ก็เป็นการคล้ายๆกันนะ ผมจะพยายามข้ามไปนะครับ เพราะว่า อืม ตรงส่วนเนี้ยมันจะเป็นส่วนของการฟันสลับนะครับ แล้วจบด้วยท่าทุบลงเสมอที่ Arrow Lens จะกระจายนะครับ ก็ damage ก็ตามนี้เลยครับผมลดไปพอสมควรนะครับผม ถ้าลดหนักๆเลยเนี่ยคือการชาร์จคลิกขวาลดหนักสุดนะครับ นอกนั้นจะลดไม่มากนะครับ แต่ก็ถือว่าลดกลางๆนะครับ ไม่ถือว่าน้อยไป อันนี้ก็ข้ามมาตรงนี้นะครับผม third stage ก็คือชาร์จปิ๊งที่ สาม นะครับผม จาก damage เก้าร้อยเก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์เหลือ เก้าร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์ก็คือถ้าใช้ Arrow Lens ที่คลิกขวาผมแนะนำให้ชาร์จไปเลยสามทีดีกว่านะครับ เพราะว่าอันแรกเนี่ยโดนหนัก แต่อันที่สามไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ third stage vertical strike horizon strike อ๋อ ก็คือครั้งที่สามเราจะฟันฟันฟันนะ แล้วก็ทุบลงนะครับ ก็ตามนี้เลย เหมือนเขาจะเปลี่ยนทุกครั้งนะครับที่ฟาดลงเนี่ยให้ damage เบาลงไปเยอะเลยนะครับผม ถ้ามี Arrow Lens นะครับ แล้วก็ Great Sword Zap นะครับผมจาก damage ที่ แปดร้อยสี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยกลายเป็น หกร้อยหกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์โดนไปเยอะมากครับ เพราะว่าในโหมดตี้เนี่ยใคร parry เก่งๆเนี่ยไอตัวนี้คือตัวพลิกเกมเลยนะครับผม มาในส่วนของอาวุธต่อไปนะครับคาตานะครับ Soul Slash โดนปรับ damage นะครับจาก เจ็ดร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือ หกร้อยห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์คาตานะ Zap จาก หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เหลือ หกร้อยสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ Thunderstorm นะครับผมเจนใหม่เพิ่งเข้ามาก็โดน nerf ไปแล้วครับ ก็คือ สี่ร้อยสี่ สี่ร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไปที่ สี่ร้อยห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ มาในส่วนต่อไปนะครับผม adjust damage vertical strike ก็คือ damage แนวตั้งนะครับผมจาก ห้าร้อยเจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ไปที่ ห้าร้อยสิบหกเปอร์เซ็นต์โดน nerf damage ไปแล้ว แล้วก็ทำ damage เนี่ยแนวนอนนะครับผมเป็นจาก หกร้อยหกสิบสองเปอร์เซ็นต์เป็น ห้าร้อยเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือเหมือนแนวนอนจะแรงกว่าแล้วนะครับ ตอนนี้ต้องไปลองกัน Whirlwind นะครับ ก็ทำ damage แนวตั้งนะครับ จากการสไลด์เนี่ยลดลง เอ้ยไม่ดิครับ buff ขึ้นครับผม Whirlwind ได้รับการ buff เนื่องจากไม่ค่อยมีคนจับแน่นอน ก็คือ หกร้อยเก้าสิบหก สองร้อยเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ไปที่ สามร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์แรงขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับผมผมไปเล่นกันดูครับ หรือถ้า damage จากการนั่งนั่งตรงๆเลยเนี่ย ก็จะเป็น สามร้อยสิบแปดเปอร์เซ็นต์กับ สามร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ buff ค่อนข้างเยอะ มาที่หอกของเรานะครับผม spear นะครับ spear ครับ illusion ที่คลิกขวาชาร์จนะครับ แล้วก็ทุบสองทีนะครับ อันนี้ผมชอบมากเลย ก็โดน nerf damage ไปเหมือนอาวุธอื่นนะครับ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์เหลือ เจ็ดร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ Heart Stop Kick นะครับ ห้า Stop Kick นะครับปรับปรุง damage Dragon Slayer ก็คือ of Dragon Slayer from สองร้อยห้าสิบอ๋อ ก็คือไปแปลง damage นะครับ จากการท่าแทงปกติปกติแทงมาแรงมากเลยนะไอตัวเนี้ยก็ใบด้วย แต่ damage ลดลงนะครับ สองร้อยห้าสิบเอ็ด เหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ Lasso Switch นะครับ damage โดยรวมที่หมุนจนครบเนี่ย ห้าร้อยหกสิบสองเปอร์เซ็นต์กลายเป็น สี่ร้อยเก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ Spear Zap ครับ <laughs> ต้อง buff หน่อยแล้วใช่ไหมครับ Spear Zap เนี่ยเพราะว่าไม่มีใครเล่นเลย มันไร้ประโยชน์มาก ปกติถ้าเราเคาน์เตอร์ได้ก็ไปปั่นแล้วให้เพื่อนมาเติม damage ได้ใช่ไหมแต่ว่า Spear Zap เนี่ยมันแค่สะบัดออกไปครับเราก็ต่อ combo อะไรไม่ได้เลย ก็ หกร้อยสิบเปอร์เซ็นต์เป็น หกร้อยห้าสิบแปด นะครับ ดูกันว่าคนยังจะเล่นไหมนะครับ buff มาขนาดนี้ มาต่อไปครับ Dagger นะครับ Assassin Luke damage จาก สามร้อยหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์เหลือ สี่ร้อย เอ้ย โอ้โห buff นะครับผม <laughs> พี่ Dagger buff จากนั้นนะครับ Assassin Luke ผมชอบซะด้วย เดี๋ยวผมต้องเล่นละ สามร้อยหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ไปที่ สี่ร้อยยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ครับ Abyssal Sula นะครับ เอ้ย Abyssal Ula ครับผม จาก damage เจ็ดร้อยสามสิบแปด เหลือ เจ็ดร้อยสิบสอง อันนี้ nerf นะครับ Deadful นะครับ nerf ก็ หกร้อยสามสิบหก เหลือ ห้าร้อยแปดสิบแปด Dagger Zap เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด ไปที่ หกร้อยเก้า โดน nerf หมดเลย ยกเว้น Assassin Luke นะครับ ได้รับการ buff ไม่รู้ทำไมนะ ผมเจอคนนี้ Assassin Luke มากกว่าไอ้ Abyssal Ula ดิ เพราะว่ามันสะใจกว่าด้วย และตอบ combo ได้ด้วย Nunchuck ครับ Nunchuck Zap นะครับ damage โดน nerf ลงนะครับ หกร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เหลือ หกร้อยยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ครับ Dragon Roar นะครับ จาก damage เก้าร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์เหลือ เก้าร้อยสิบเปอร์เซ็นต์โดน nerf ทุกอันเลยทุกอาวุธเลยนะครับผม รู้สึกในนี้ก็ ครบทุกอาวุธนะครับผมไม่มีอะไรขาดเกิน อ่า Repeating Crossbow นะครับ Barrel Bolt damage ที่คนใส่ Barrel Bolt น่าจะโดนลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผม nerf หนักมาก <laughs> ไม่พอ nerf มีนาทีไม่พอ nerf damage ด้วยนะครับ ต่อไปครับ Pistol Detonating Round นะครับผมก็มันก็โกงมากนะครับใน patch ล่าสุดที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยปืนพกได้รับความนิยมอย่างมากนะครับ ก็ damage ในการ first stage การชาร์จนะครับ ก็คือชาร์จนิดเดียวนะครับ ก็คือ damage จากการชาร์จในครั้งแรกนะครับ และขั้นสุดท้ายเนี่ย damage ที่ติดระเบิดไปแล้วพอมันระเบิดเนี่ยก็ damage เท่ากันนะครับ จะไม่มีมากกว่านะฮะก็คือชาร์จเท่าไหร่ระเบิดเท่านั้นเท่ากันเลยทั้งนิดนึงทั้งมากขึ้นก็เท่ากัน มีการปรับปรุง matching adjustment นะครับอ่าเหมือนจะมีการ ก็มีการอ่าปกติเราจะรำคาญคนเปิดไมค์ค้างไว้ใช่ไหมแล้วเราต้องไปปิดใน audio แต่ตอนนี้เขาเพิ่มฟังก์ชันมาแล้วนะครับ ก็คือเป็นทีมแบบปิดเสียงคนในทีมนะครับผมสามารถปิดได้แล้ว แล้วก็สามารถเช็คเพื่อนร่วมทีมได้นะครับ เกี่ยวกับรายละเอียดเพื่อนร่วมทีมนะครับ ว่าเพื่อนร่วมทีมไม่รู้ไม่แน่ใจนะครับเขาไม่ได้แจ้งไว้ว่ามีอะไรบ้างนะครับผม ก็คือสามารถกดได้นะครับขณะอยู่ในเกมก็เช็คประวัติเพื่อนได้อะไรนะครับ แล้วก็เปลี่ยนระบบสกอร์นะครับของ Bloodbath แล้วก็ Eternal Blade นะครับ Deathmatch นะครับผมก็ถ้า kill เนี่ยจะกลายเป็นบวกสอง ถ้า kill ขณะที่ค่าติดต่อกันเนี่ยจะบวกเพิ่มมาอีกหนึ่ง kill ขณะที่ เอ่อฆ่าติดต่อกัน ห้า ตัวจะบวกทีละสองนะครับผม แล้วก็ Warrior Fortune ก็อาจจะเป็นฆ่า สิบ ตัวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับอ่าแล้วก็การเปลี่ยนเครื่องแต่งกายนะครับผมเปลี่ยน skin เนี่ยจะแสดงได้ในบอร์ดบาร์แล้วเทนนิสกาวแล้วอันนี้ไม่แน่ใจนะบางทีอาจจะเพิ่มอะไรทุกอย่างนะครับต้องไปรอดูในเกมนะครับ แล้วก็ การแสดงผลตอนที่เราล่า bounty นะครับตอนที่เราอยู่ในพุ่งหญ้าแล้วเราโดน bounty มันจะมีสัญลักษณ์ขึ้นที่หัวใช่ไหมแต่ในบางกรณีจะไม่ขึ้นนะครับ บางอย่างจะไม่ปรากฏให้ศัตรูเห็นนะครับผมอันนี้ต้องไปลองดูในเกมนะครับผมถ้ามันแอบเป็นพุ่งหญ้าแล้วสัญลักษณ์หายไปเนี่ยก็น่าสนใจนะครับ ก็ทำให้ bounty ปวดหัวกันไปนะครับ แล้วก็มีการแข่งขันนะครับผมนี่ขอข้ามไปนะครับผม ในส่วนของ gift นะครับผมก็คือเพิ่มการได้แต้ม luck นะครับเพิ่ม หนึ่งจุดห้า เท่านะครับจากเท่าเดิมนะครับ แล้วก็จำนวนการได้เงินนะครับ จะ มีเดี๋ยวได้ double นะครับผมในทุกสิบวินาทีนะครับ ก็คือเหมือนเขาจะเชียร์ไปทาง luck กับไอ้เจเงินมากขึ้นนะผมเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับว่า luck จะ work ไหมเดี๋ยวลองคลิปให้ดูก็ได้นะครับ เพราะมันเพิ่ม หนึ่งจุดห้า เท่าเลยนะถ้าเราใส่ luck พันแปดร้อยมันจะเห็นขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวลองให้ดูนะครับ แล้วก็เสียงของฮีโร่นะครับ ตอนที่เรากดดู skin ต่างๆ หรือว่าใส่ item ให้กับตัวละครของเราเนี่ยจะมีเสียงพูดมาแล้วนะครับ แล้วก็ร้านค้าอัปเดตนะครับผมก็มี skin ใหม่ของ Guest Watch นะครับ ยังไม่แน่ใจว่าสีอะไรผมเดาว่าน่าจะสีทอง นะครับ ราคาจาก พันแปดร้อยครับ ตอนนี้เป็นเหลือที่ พันห้าร้อย นะครับผมก็ลดราคากันไปของใหม่มานะครับ นี่ครับราคาของ skin Discount Update ก็คือลดราคานะครับผม ตอนนี้ราคาก็ skin ก็ตามนี้เลยครับผม Panda ซุยนะครับ Dragon View Unchained เหลือ พันเจ็ดร้อย ก็ตามนี้ครับผม โอเคครับ ต่อมาก็มีนิดหน่อยครับผมเป็นการ bug fix นะครับของอาวุธนะครับ ก็คืออาการที่มีการ crashing นะครับผมไม่แน่ใจว่าเกมกระตุกหรือว่าอะไรนะครับ ตอนที่ใช้ Assault Longsword นะครับผมยังไม่เคยเจอ อันนี้หัวมันจะหัวร้อนมากเลยนะ ถ้าเราฟัน Assault ฟันดาบไฟอยู่ดีๆเนี่ยแล้วเกมกระตุกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแปลง การถืออาวุธนะครับผม ขณะที่เรากำลังวิ่งอยู่แล้วเราใช้ grappling hook นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้แน่ใจว่าปรับอะไรนะครับ patch ของวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมในส่วนของ luck เนี่ยผมสนใจเป็นพิเศษนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองตัว Dark Toy Dark Tide ให้นะครับว่ามันบวกแค่ไหนนะแล้ว luck เนี่ยมันยังน่าใช้อยู่ไหมเพราะตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีใครใส่ luck แล้วนะผมก็มันค่อนข้างโอกาสเกิดขึ้นยากนะครับผมขนาดผมใส่พันแปดก็ยังไม่เกิดเลยนะครับผม โอเคครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ